มุมนี้สบายตาจริงๆ เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของพ่อกับลูกเขาแหละครับ ลูกเล่นเยอะไปหน่อย ชีวิตก็เลยเปื้อนฝุ่น พ่อก็เลยต้องทำแบบนี้ สบายจริงๆครับสำหรับพ่อพลายคำน้อย กับอิริยาบถที่แสนจะชิล นอนให้พ่อโบ้ปัดฝุ่นด้วยไม้กวาดกายสิทธิ์ พ่อปัดไป ลูกก็อมยิ้มไป ว่าแต่พี่ๆอยากโดนปัดแบบผมบ้างไหมครับ มันเพลินดีนะ แถมคันดีด้วย ขอฝากสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ระบุสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ